พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งอู้ยเนาะค่ะมื้อนี้เนาะทีมปลาซิวอ้าวหาวคักเฮาคักบนเวทีเบิ่งแล้วล่ะโอ้ยภูมิใจกับอันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้มื้อนี้ได้กำไรได้กำไรบ่งใด ดาราเด็กๆแสดงบนเวทีคักแน่นเวทีเลยเนาะค่ะเนาะลูกศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นลูกไม้ใต้ต้นเนาะค่ะแสดงมาโอ้ยเต้นกันเต้นเดาะเต้นดองเต็มเวทีมื้อนี้เต็มเวทีอะยะเลยเนาะค่ะนับเบิ่งดูได้จักคนนี่ นับเบิ่งแล้วก็1 2 3 4 5 6 7คนพุ่นเด้ค่ะอยู่เทิงเวทีรวมพี่อุ๋งอิ๋งเป็น8ทีมบ่หนึ่งเขาให้พอนี่เนาะ <laughs> เบิ่งแล้วก็ผู้ใดบ่ชุ่มชื่นหัวใจก็ให้มันหูไปเด้อแต่ละคนก็เต็มที่เอาขนาดเลยFC สาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นกำไรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะทีมเด็กๆปลาซิวอ้าวห่าวคักเนาะมื้อนี้เฮ็ดให้พี่น้องได้มีเสียงหัวเราะและก็รอยยิ้มเนาะเต็มใบหน้าเด้อค่ะเด้อคุณครูแมวเหมียวเบิ่งแล้วก็ประทับใจเอ้าเชียร์เชียร์เชียร์ทีมปลาซิวอ้าวห่าวคักๆมื้อนี้เนาะเอาฟังฟังค่ะฟังผลงานแล้วเบิ่งน้องๆเต้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
สวดสวดครับพี่น้อง โอ้ย สวัสดีลูกหมอลำ ลูกหมอลำ ผู้ใดก็ไล่ลูกหมอลำเนี่ยคือเป็นพิเศษนะ แต่ยังอันนี้ลูกใครลูก ลูกใคร ป้าป๋าชื่ออะไรลูก
ค่ะ
ป้าป๋าชื่ออะไรนะ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
พ่อโจค่ะ
พ่อโจ พ่อโจมาเลย โอ้ย เขาเจ้าของหมอลำมีลูกตัว ถ้าหนูลูกพ่อโจจริงๆ หนูต้องร้องเพลงพ่อโจได้
ชื่อแบบว่าเท่ค่ะ
เพลงอะไร จบแบบว่าเท่ มันร้องว่าไง จบแบบว่าเท่
หาสาว พ่อโจ โจ ถ้าหนูแล้วมีคำว่าเรา มีแอบมีเขา
นี่ ลูกได้ดีล่ะ เป็นแนวอื่นบ่ได้หรอก เอาลูก เอาค่าหัวอาหารลูก เอา โอ้ย เอา นี่ละรวยนี่ละ เอา เห็นบ่ เอา ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจครับ ฝากด้วยครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนาะ นะครับ หนึ่งขอให้พอแน่ ที่ติ๊กต็อก 15 ล้านกว่าวิวแล้วนะ